ก็ที่แถลงข่าววันนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องของการชี้แจงกรณีที่มีข่าวออกมาว่าตำรวจบุกจับ เว็บไซต์ Number One Lottery ที่จังหวัดอุดรธานี ทีนี้มันมีการเขียนเนื้อข่าวผิด อย่างมากแล้วส่งผลกระทบต่อเราอย่างมาก มีเขียนว่า โดยรวมสรุปก็คือเขียนว่าทาง Number One Lottery เนี่ยเป็นเครือข่ายของสลากพลัสหรือว่ากองสลากพลัสเมื่อกดซื้อสลากระบบจะนำ ไปที่หน้าแพลตฟอร์มของกองสลากพลัส แล้วก็มีการจับลอตเตอรี่เกินราคา แปดสิบห้า บาทซึ่งงวดนี้เราไม่ได้ขาย แปดสิบห้า เราขาย แปดสิบ แต่ปัญหาจริงๆเลยก็คือเอ่อ เรื่องที่ มีการบอกว่าเรามีเครือข่าย นะครับซึ่งพอนัก เนี่ยผมให้ทางทีมงานผมไปสืบ ทาง ข่าวเขาบอกว่ามีคนส่งเนื้อข่าวมาให้ใช่ไหมเก๋ มีคนส่งเนื้อข่าวมาให้ผมก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนอะครับแต่ว่าที่ส่งเนื้อหาข่าวเข้ามาเนี่ยมันไม่ถูกต้องแล้วทำให้เรา ไปเข้าข่ายผิดพรบขายตรง ซึ่งทนายผมเนี่ย ได้รับแจ้งจากตำรวจว่าอาจจะแจ้งข้อหาเราเพิ่ม ในข้อหาผิดพรบขายตรง ซึ่งเราไม่มี เราไม่มีตัวแทนเราไม่มีเครือข่ายออฟฟิศเรามีอยู่ที่นี่ที่เดียว นะครับ ก็ มันมีหลายๆสำนักข่าวที่ อย่างเรื่องเล่าเช้านี้เขาก็ลบแล้วก็ลงใหม่ให้เรา อันนี้ผมโอเคผมไม่ต้องการคำขอโทษครับผมต้องการแค่ ลบลงใหม่หรือว่าแก้ไขให้เราหน่อยอธิบายเราหน่อยว่าที่คุณทำมันมันมันเป็นเนื้อข่าวที่ไม่ถูกเราไม่ตำหนินักข่าวนะฮะก็ได้รับข่าวมาก็ลงไปตามข้อเท็จจริงที่ได้รับมาแต่สุดท้ายแล้วถ้ามันผิดก็ขออย่างสมมติกรณีมติชน ไปเพิ่มท้ายข่าวที่เพิ่มท้ายข่าวที่แก้เพิ่มข้างหลังว่าเรามาชี้แจงแล้วแล้วคนที่อ่านข่าวไปแล้วเขาไม่กลับมาอ่านรอบที่สองคุณไปแก้ไขข้างล่างอ่ะมันไม่สามารถทำให้ ความเข้าใจผิดที่มีคนอ่านไปแล้วเป็นล้านคนน่ะ มันแก้ไขไม่ได้อ่ะครับ ก็เราก็ไม่ได้อยากจะตำหนินักข่าวอะไรนะครับมันก็มี หลายที่ที่แก้ไขเนื้อข่าวให้เรานะฮะอย่างคมชัดลึกสยามรัฐ ยังไม่แก้ไขเนื้อหา นะตอนนี้ยังเป็นเนื้อหาเดิมนะฮะ นี่ฮะตำรวจลุยจับสลากพลัสขายสลากเกินราคา สี่พัน ฉบับ สี่พัน ฉบับผมไม่ขายหรอกครับไม่พอกิน นะครับ เรื่องนี้เรื่องเดียวครับ มันเป็นการ discredit แล้วก็เรา เราเองก็ไม่รู้ว่าเราโดนโจมตีจากทางไหนบ้างเพราะตอนนี้ตอนที่ผมเริ่มทำขายแปดสิบวันนี้เราขายแปดสิบเนาะเราโดนโจมตีจากทุกฝ่ายเลยไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยขายเกิน นู่นนี่นั่นผมผมโดนเยอะมากครับนะครับ แล้วอย่างบางบางฝั่งนี้ก็โจมตีเราโดยตรง นะครับ ครับผม อันนี้เราจะแถลงต่อไหมหรือว่าให้นักข่าวถาม ให้นักข่าวถามเลยก็ได้ครับ
มีบริษัทในทุนมีนายทุนในต่างจังหวัด ต่างใหญ่ๆอะค่ะที่อยากจะให้กองสลากพลัสเนี่ยมาทำแพลตฟอร์มหรือว่ามาเชื่อมระบบอะไรอย่างเงี้ยไหมคะใน ในต่างจังหวัดจังหวัดใหญ่ๆอะ
เรายังไม่มีความคิดตรงส่วนนั้นนะครับเพราะว่าเมื่อเรามีตัวแทนหรือมีคนมีมีตัวกลางเข้ามา หมายความว่าตัวกลางเขาต้องได้กำไรด้วยเพราะฉะนั้นเราจะทำแปดสิบบาทไม่ได้ภาระมันจะไปตกที่ผู้บริโภคผมก็เลยพยายามที่จะตัดจบที่หนึ่งแล้วมาสองมาผมแล้วก็ผู้บริโภคเลยเพื่อคุมให้ได้แปดสิบบาท ซึ่งถ้าวิธีนี้มันทำได้จริงครับแต่กรณีท่านอย่างกรณีนั้นถ้าเราทำเนี่ย ผมหวังว่า ทางสำนักงานสลากเขาจะฟังเรา ถ้าทางสำนักงานสลากเขาฟังเราแล้วเขาอนุญาตให้คนที่มีโควต้าเอาลอตเตอรี่มาฝากกับเราได้ โดยที่เขาไม่ คนที่เอามาฝากไม่โดนตัดสิทธิ์โควต้า เราจะขายแปดสิบ รัฐก็ได้ คนที่เอามาฝากเราก็ได้ ผู้บริโภคก็ได้อย่างนั้นนะฮะเราเราอาจจะต้องไปตั้งทุกที่จังหวัดใหญ่ๆเพื่อรับสแกนของ รายย่อยที่เอามาฝากเราสแกนครับผม
ค่ะพี่น็อตคะจากกรณีที่เมื่อสักครู่นี้ค่ะที่พี่น็อตบอกว่ามีเจ้าหน้าที่อะค่ะเขามีการบุกเข้าไปที่อีกหนึ่งเครือข่ายที่อ้างว่าเป็นของกองสลากพลัสนะคะแล้วตอนเนี้ยพี่น็อตก็มาขายลอตเตอรี่แปดสิบบาทพี่น็อตคาดว่าคิดว่ามันจะมีการเชื่อมโยงกันในการ
ครับ
discredit พี่น็อตมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มาจากนายทุนฝ่ายไหนหรือเปล่าคะ
อ่าอย่างกรณีเอากรณี number one ก่อนอ่ะก็คือเขาเนี่ย ไม่ได้อ้างถึงเรา แต่คนที่เขียนข่าวมาส่งเนี่ยมาเขียนข่าวโยงกับเราได้ยังไงไม่รู้ ที่ส่งมาให้สำนักข่าวต่างๆเนี่ย ผมไม่ทราบว่าใครเป็นคนส่งแต่ ได้ฟังมาว่าเป็นสายข่าวตำรวจส่งมา ครับ เราก็เลยไม่รู้ว่าสายข่าวตำรวจคนนั้นเนี่ยต้องการอะไรจากเราเพราะว่าหลังจากที่เราโดนบุคคลวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย เราไม่ได้ เราไม่ได้มีความผิดอะไรแล้ววันนั้นเราผิดในข้อหาจำหน่ายลอตเตอรี่เกินราคาเราก็เสียค่าปรับตามกฎหมายกำหนดแสดงว่าความผิดมันเกิดขึ้นและเราก็ได้รับโทษตามกฎหมายแล้วและงวดนี้เราเปิดมาเมื่อราคามันต่ำกว่าแปดสิบเราก็ขายแปดสิบ มันก็ควรจะจบครับ
แสดงว่าพี่น็อตมองว่ามันอาจจะเชื่อมโยงในการที่แบบเราพอเราขาย
ตอน
แปดสิบ ปุ๊บมันก็อาจจะทำให้มีหลายฝ่ายอยากที่จะ discredit เรา
แน่นอนครับมีหลายฝ่ายอยากที่จะ discredit เรามากครับไม่ว่าจะเป็น เอาตรงๆดีกว่าตอนที่ผมตอนนั้นผมจะขายแปดสิบเนี่ยผมโจมตีไปหลายฝ่ายเช่นห้องรวมชุดเช่นหวยโควต้าเช่นพวกเช่าบัตรกดโควต้าผีผมพูดหมดเลยทีเนี้ยคนพวกเนี้ย คุณคิดดูว่าเขาเคยขายเก้าสิบบาทเขาขายร้อยเขาได้กำไรอยู่อ่ะแล้วอยู่ๆผมมาพูดแล้วทำให้ตอนเนี้ย ทุกเว็บเนี่ยไม่กล้าขายลอตเตอรี่เกินราคา ผมอาจจะทำให้หลายๆคนเขาเสียผลประโยชน์ไปครับ
มีความรู้จักกับทางผู้บริหารของ Number One ไหมคะ
ผู้บริหารของ Number One ผมยังไม่รู้จักแต่เขาติดต่อเข้ามาว่าอยากจะคุยกับผมแต่บังเอิญว่าผมอยู่อังกฤษเลยยังไม่ได้ติดต่อเขากลับไปครับ ไม่รู้จักเลยครับไม่รู้จักแต่แต่ดูเขาอยู่ห่างๆเคยเห็นเขาบ่อยๆในสื่อในในใน Facebook ครับ เขาน่ารักดีครับ
ค่ะพี่น็อตคะอย่างงวดเนี้ยค่ะที่มีการจำหน่าย แปดสิบ บาทเนี่ยพี่น็อตเนี่ยเรียกได้ว่ายอมขาดทุนได้ไหม
เราขายได้หนึ่งห้าแล้วห้าล้าน ห้าล้านหกแสนใบ นะฮะผมคิดกำไรแล้วมันผมได้กำไรสามแสนห้ายังได้กำไรนะครับแต่ไอ้สามล้านห้าแต่ไอ้สามล้านห้าเนี่ยมันเป็นดอกเบี้ยสักสามล้านเหลืออีกห้าแสนก็เรียกว่าขาดทุนค่า ค่าเมเนจขาดทุนค่าระบบจัดการแล้วกันครับ ก็ยังขาดทุนอยู่นิดหน่อยแต่ถ้าสมมุติว่ามันลงไปถึงที่เจ็ดสิบห้าบาทจริงๆเนี่ยเราจะทำแปดสิบบาทได้ยั่งยืนอันนี้ก็ต้องฝากทางสำนักงานสลากฝากทางคณะกรรมการแก้ไขปัญหาลอตเตอรี่ราคาเกินราคาให้ช่วยดูตรงนี้หน่อย ครับ
พี่น็อตมองว่าสิ่งที่เราอยากจะฝากเนี่ยมันจะไปถึงสำนักงานสลากไหมคะในการขอความร่วมมือในการจำหน่ายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยค่ะให้ได้ไม่เกินราคา แปดสิบ บาท
ก็ต้องขอสื่อทุกท่านแหละครับ ก็ต้องช่วยกันนำเสนอให้ เสียงอันนี้มันไปถึงผู้ใหญ่ที่เขารับผิดชอบเรื่องนี้ เพราะว่าผมเองก็ทำให้เห็นแล้วว่า มันทำได้จริงๆลอตเตอรี่แปดสิบบาทเนี่ยเพียงแค่คุณคุมต้นทางให้มันต่ำกว่าแปดสิบเราก็ยินดีที่จะช่วยนะฮะให้มันแปดสิบบาทผมเชื่อว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าคนที่มีโควต้าห้าร้อยใบเนี่ย ถ้าเขามาฝากผมเนี่ยเขาจะได้เดือนหนึ่ง ห้าพัน บาท แล้วเขาได้ ห้าพัน บาทแล้วเขาจะไม่โดนตัดสิทธิ์หมายความว่าเขาจะมีบำเหน็จ ห้าพัน บาทตลอดชีวิตนะ ซึ่งมันเป็นไปได้มันฟังแล้วมัน make sense คุณมีลอตเตอรี่ห้าร้อยใบคุณเอามาฝากเราแล้วคุณก็ไปทำอาชีพอื่นคุณได้ ห้าพัน บาทไปตลอดชีวิตเพราะเราไม่ทำผิดกฎหมาย สำนักงานสลากก็เข้ามาตรวจสอบเราไม่ได้ ลอตเตอรี่ทุกใบถ้าขายแปดสิบผมว่าไม่โดนตัดสิทธิ์หรอกครับ
มันมีอีกหนึ่งแพลตฟอร์มหนึ่งที่กำลังจะไม่ใช่กำลังอ่ะคือจะ ขาย แปดสิบ บาทเหมือนกัน ซึ่งเป็นของหน่วยงานรัฐ
อ๋ออันนั้นใช่ไหมฮะ
ตอนนี้การที่เราการที่เราถูกตรวจค้นเนี่ยมองว่ามีส่วนเกี่ยวข้องแบบอาจจะแบบรวมได้ไหมอะไรแบบเนี้ย
ไม่เกี่ยวหรอกครับอันนั้นน่าจะเป็นเรื่องของการออก action ของทางคณะกรรมการแก้ไขลอตเตอรี่เกินราคาที่เขาจำเป็นจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ทีเนี้ยการที่จะไปจับข้างๆทางเนี่ยมันไม่มีหลักฐาน คุณไม่สามารถเดินไปแล้วจับเขาได้เลยนะมันต้องมีหลักฐานการซื้อขายว่าขายเกินราคาจริงๆมันต้องมีเขาเรียกเบอร์แบงค์มันต้องมีหลักฐานแต่ของเราเนี่ยเข้าเว็บปุ๊บซื้อแล้วก็มันมีหลักฐานการโอนเงินมีหลักฐานการแจ้งราคามันจับง่ายพอเป็นออนไลน์มันจับง่ายเขาก็เลยเล่นที่ออนไลน์ก่อนครับ
ค่ะ แล้วแบบเนี้ยค่ะพี่น็อตทิศทางของบริษัทเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปคะ
ทิศทางของบริษัทเราก็คงจะแก้ปัญหาต่อไปครับแต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่ผมทำมาตลอดตั้งแต่ผมเริ่มเปิดบริษัทมาก็คือผมอยากขายลอตเตอรี่แปดสิบบาท ผมก็ได้แต่หวังว่ามันจะแปดสิบบาทได้จริงๆมันหมดเวลาแล้วที่เราซื้อลอตเตอรี่หนึ่งร้อยบาทเพราะว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยผมว่านักข่าวทุกคนก็ซื้อลอตเตอรี่กับผม ซื้อเป็นแปดสิบบาทแล้วอ่ะเราไม่อยากซื้อร้อยอีกต่อไปแล้วนะ ยี่สิบบาทไม่ใช่เงินน้อยนะฮะทุกคนที่ซื้อกับผมอ่ะเขาไม่อยากซื้อลอตเตอรี่แพงอีกต่อไปแล้วเขารับไม่ได้แล้ว มันหมดเวลาที่มันหมดเวลาของคนที่กินมาเยอะๆแล้วมันควรจะ ลดลงมาให้ผู้บริโภคได้แล้วครับ
ก็คือว่าสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภคที่จะเข้ามาซื้อแพลตฟอร์มของเรา
ครับผมก็มั่นใจได้ครับว่าสิ่งที่เรายืนหยัดทำมาตลอดก็คือลอตเตอรี่แปดสิบบาทเมื่อก่อนเราทำไม่ได้เราก็ทำให้มันถูกที่สุด ตอนนี้มันแปดสิบบาทได้แล้วนะฮะครับ
กรณีที่สำนักงานสลากเขาจะขายบนเป๋าตังเองอะค่ะ ตรงนี้มันจะมีผลกับปริมาณสลากที่จะเข้ามาอยู่ในแพลตฟอร์มของกองสลากขนาดไหนยังไงอะคะ
ผมเกรงว่ามันจะทำให้ราคาลอตเตอรี่แพงขึ้น เพราะว่าถ้าไปฝากกับสำนักงานสลากมันแปดสิบใช่ไหม สมมุติว่ามีคนไปบอกว่างั้นไม่ต้องฝากมาส่งที่ฉันฉันให้เก้าสิบ นึกออกไหมครับ คือพอลอตเตอรี่มันน้อยลงอ่ะ พอมันยากขึ้นอ่ะมันก็แพงขึ้น พอคนเอาไปฝากหมดคนที่ซื้อขายกันอยู่ปกติเนี่ยต้องให้ราคาแพงขึ้นเพื่อจะสู้กับสำนักงานสลาก นั่นแหละ
กองสลากเองก็จะยังขายแปดสิบอะคะณวันที่สำนักงานสลากเขาจะขายในเป๋าตังเนี่ยแปดสิบบาทกองสลากก็ยังจะขายแปดสิบอะคะ
ถ้าเราได้ลอตเตอรี่ราคาต่ำกว่าแปดสิบบาทเราจะขายแปดสิบครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเรา ได้มาเกินแปดสิบมันคงเป็นไปไม่ได้ที่เราจะขายแปดสิบบาท ครับผม
แต่เราก็คือยอมถูกปรับในเรื่องของการขายเกินราคา
อันนั้นก็ต้องดูกันต่อไปว่าเราจะแก้ไขปัญหานี้ยังไงครับ แต่สุดท้ายแล้วถ้าไม่ไหวจริงๆถ้า เราไม่สามารถแก้ไขปัญหาลอตเตอรี่เกินราคาได้จริงๆเราก็คงจะต้องพิจารณาว่าบริษัทเราจะทำยังไงต่อไป จะโดนจับไปเรื่อยๆหรือว่าจะปิดบริษัทอันนี้ผมยังไม่ได้คิดครับรอให้ปัญหามันเกิดก่อน ครับ
เอ๊ะลูกการการถูกตรวจสอบเอ่อสลากล็อตที่ผ่านมาค่ะ เอิ่มตัวผู้ค้าเนี่ย เริ่มมีพูดถึงในเรื่องว่าอาจจะถูกตัดสิทธิ์แล้ว ลูกคือกลุ่มที่เคยป้อนสลากให้เราเนี่ยเอ่อเรา
ก็ชี้แจงตรงนี้เลยนะครับว่าวันนั้นเนี่ย ที่ตำรวจได้ไปเนี่ยมีเก้าสิบเจ็ดใบนะครับแล้วก็ที่ถ่ายรูปไปเนี่ย เขาถ่ายรูปไปได้แค่ ไม่ถึงร้อยเล่ม เราไม่ให้ครับ เราไม่ให้เขาคือสลากคุณต้องเข้าใจก่อนว่ามันขายขาดมาแล้วมันเป็นสิทธิ์ของผม เพราะฉะนั้นถ้าผมไม่ได้ทำผิดกฎหมายผมสามารถไม่ให้เขาตรวจสอบได้ซึ่งวันนั้นเราก็ให้รูปไปแต่เป็นรูปที่ถูกปิดบัง เลขชุดแล้วเพราะฉะนั้นคนที่ขายเข้ามาที่กองสลากพลัสเนี่ยผมผมยืนยันนะว่าไม่โดนตัดสิทธิ์ ครับ เราปกป้องคนที่ขายให้เราครับ
เรามองว่าถ้าหากสำนักงานสลากเขาขายคือ step แรกของเขาเนี่ยคือเขาขายผ่านเป๋าตัง
ครับ
step ต่อไปก็คือทำออนไลน์
ครับ
อันนี้เรายังคิดว่าเราจะแข่งกับสำนักงานสลากได้อยู่ไหมคะ
ก็ถ้ามองในทิศทางของบริษัทผมมีลูกน้อง ต้องดูแลผมมีลูกค้าต้องดูแลผมก็คงจะต้องสู้กับ สู้กับเจ้าของ product แววชนะมันก็ยากอะครับแต่ก็จะลองสู้ดูครับ
ขอขยายเพิ่มเติมในเรื่องที่ตำรวจบอกว่าอาจจะแจ้งข้อหาของสลากพลัสว่าผิดพรบขายตรงอะค่ะ ตรงนี้เราจะต่อสู้ยังไง เพราะว่า อาจจะมีทางตำรวจอาจจะมีการหาหลักฐานหรือหาพยานต่างๆ เพื่อมาบอกว่ามีความเชื่อมโยงกัน เราจะต่อสู้ยังไงอะคะ
ผมมองว่าตำรวจไม่สามารถแจ้งข้อข้อหาผมได้ครับเพราะมันไม่มีหลักฐานอะไรเลย มันไม่มีหลักฐานการเป็นเครือข่ายเลยเพราะว่าลอตเตอรี่ของกองสลากพลัสทุกใบเนี่ยโอนตรงเข้าบริษัทลอตเตอรี่ออนไลน์จำกัดเท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้น มันจะไม่สามารถส่งต่อเป็นทอดๆได้น่าจะพ้นพรบขายตรงครับ
พอเกิดกระแสแบบนี้ขึ้นมาค่ะ ก็มีหลายฝ่ายมองว่า หรือว่าพี่น็อตอาจจะมีแบบดีหรือเปล่าตรงนี้พี่น็อตอยากตอบคำถามสังคมว่ายังไงบ้างคะ
กรณีที่มีคนสงสัยว่าทำไมทุกเจ้าโดนตำรวจจับแล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมทำไมทางกองสลากพลัสไม่โดนเนี่ยมีแบ็คดีหรือเปล่า อขอชี้แจงตรงนี้ว่าเราไม่ได้มีแบ็คอะไรนะครับแต่สิ่งที่เราทำเนี่ย เราเตรียมพร้อมไว้หมดแล้ว ลอตเตอรี่เนี่ยผมเก็บไว้ตั้งแต่วันแรกที่ขายเพราะผมรู้อยู่แล้วว่าวันที่ยี่สิบแปดต้องมาถึง เรารู้อยู่แล้วว่าสักวันหนึ่งวันนั้นต้องมาถึงเราเลยเตรียมพร้อมไว้หมดเพราะฉะนั้นข้อหาทุกข้อหาที่ตำรวจจะแจ้งข้อหาเราเช่นฉ้อโกงประชาชน นำข้อมูลเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์พรบขายตรง โฆษณาเกินจริงทั้งสี่ข้อหา เราไม่มีหลักฐานเกี่ยวข้องแล้วเราก็สามารถชี้แจง เปิดให้ให้ตำรวจดูได้หมดว่าเราไม่ได้เป็นตรงนั้นครับ ครับจริงๆแล้วที่ตำรวจเขาเขาก็ทำเต็มที่นะเขาก็ไม่อยากให้มันเป็นสองมาตรฐานแต่เมื่อเขาหาความผิดไม่เจอมันไม่มีหลักฐานเขาก็เลยไม่สามารถแจ้งข้อหาเราได้ครับ
ถ้าหากว่าโมเดลของกองสลากพลัสในการบริหารจัดการธุรกิจสลากผ่านแพลตฟอร์มได้สำเร็จเนี่ยกังวลไหมคะว่าถ้าหากเราทำโมเดลได้สำเร็จคือช่องทางแนวทางนี้จัดการแบบนี้ได้สำเร็จ
ครับ
แล้วจะมีคู่แข่งที่เป็นเอกชนนี่แหละพยายามจะทำแบบรูปแบบเดียวกันกับคุณน็อตนะคะตรงนี้ถ้าหากมีหลายๆเจ้าแล้วกองสลากจะแข่งขันยังไงจะยังทำยังไงต่อ
ครับ โดน copy model ใช่ไหมครับ
อ่า
อ่าโอเคผมไม่กลัวครับเพราะว่าผมเป็นตอนนี้ผมเป็นเบอร์หนึ่งอยู่แล้วทีนี้พอเราเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะ ลูกค้า ที่เขาไว้ใจเราอ่ะเราก็แค่ทำความทำทุกอย่างให้ดีเหมือนเดิมหรือดีกว่าเดิมลูกค้าเขาไม่ย้ายไปไหนหรอกครับ อย่างน้อยสิ่งที่เราสร้างมาก็คือความจริงใจแล้วก็มุ่งมั่นในการแก้ปัญหาลอตเตอรี่แปดสิบบาทลูกค้าทุกคนเห็นว่าผมทำอะไรอยู่ เพราะฉะนั้นต่อให้มีก๊อปปี้ผมมาอีกร้อยเจ้าก็สู้ไม่ได้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือทุกวันนี้ผมยังทำงานยี่สิบชั่วโมงอยู่ถ้า ซี อี โอ ที่อื่นทำงานได้ไม่เท่าผมก็สู้ผมไม่ได้หรอกครับ
ในในการทำทำธุรกิจเนี้ยค่ะอันนี้ขอถามตรงๆว่า เราต้องมีการพยายามดิวกับผู้เขาเรียกว่าห้าเสือเก่าหรือว่าเครือข่าย
พยายามครับ
อืม
พยายามดีลกับห้าเสือเก่าพยายามดีลกับเสือใหม่
อืม
พยายามดีลกับนักการเมืองพยายามดีลกับทุกอย่างครับแต่ไม่ผ่านไม่รอดไม่ได้
อ่าฮะ
ไม่มีเลยครับ
อืม
ไม่มีเลยลอตเตอรี่ที่เราซื้ออยู่ทุกวันนี้เป็นของรายเล็กหมดครับ
อืม
เป็นของราย ห้าเล่มอะครับเสรีทั้งหมดครับ
อืม อืม
จะมีโควต้าหลุดมาบ้างก็ถ้าโควต้าราคามันต่ำผมก็เก็บว่างั้นเถอะแต่ที่ผมไปซื้อเนี่ยที่ตลาดวังสะพุงไปซื้อที่ ตลาดสนามบินน้ำแค่นั้นครับไม่ได้มี connection อะไรเลยครับ
อ่ะแล้วโควต้าส่วนใหญ่ที่เขาไปขายเขาขายแพลตฟอร์มไหนอะคะ
อันนี้ไม่ทราบ คาดว่าน่าจะเป็น อ่ะมีคนบอกว่าเราเป็นนายทุน เอาเงินมาทุ่มตลาดทำลายอาชีพคนจน ผมขอบอกตรงนี้นะว่า อาชีพขายลอตเตอรี่ไม่ใช่อาชีพของคนจน คุณลองเดินลงไปถามข้างล่างเนี่ยที่ขายลอตเตอรี่เนี่ยถามสิบคนเนี่ยมีสองคนที่ขายเองที่เหลือมีนายทุนจ้างมาหมดครับค่าแรงอย่างตามปั๊มน้ำมันเนี่ยค่าแรงวันละสามร้อย แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่น หรือบางเจ้าไม่ได้นะครับแล้วก็มีการประมูลในแต่ละปั๊มน้ำมันเนี่ยราคาแพงมากนะฮะไม่ว่าปั๊มน้ำมันไม่ว่าทางเขาเรียกอะไรนะโลตัส หรือบิ๊กซีอะไรพวกนี้มีการประมูลราคาหมด ลอตเตอรี่มันเลย ต่ำกว่าแปดสิบบาทไม่ได้ไงเพราะต้นทุนแฝงมันเยอะ ประมูลประมูลที่หนึ่งเนี่ยหลายแสนบาทต่อปี แล้วก็มี การแบ่งเขตด้วยนะเขตนี้ของใครเขตนี้ของใครเขตนี้ของนายทุนคนไหน นะฮะลอตเตอรี่มันเป็นอาชีพของนายทุนมานานแล้วครับเพียงแต่ว่ามันอยู่บนออฟไลน์ เราก็เลยมองไม่เห็นเราเห็นคนที่เขานั่งขายเนี่ยจริงๆอ่ะ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่เจ้าของลอตเตอรี่เจ้าของลอตเตอรี่จริงๆมีไม่กี่คนครับ
การพิมพ์สลากเพิ่มถ้าหากว่า แนวทางที่ให้กระจาย สู่รายย่อยมากขึ้นอาจจะห้าเล่มเนี่ยต่อไปมันอาจจะไม่พอคือ ข้อมูลการศึกษาทุกสำนักเนี่ยเขาบอกห้าเล่มเนี่ยไม่เคยพอดังนั้นเนี่ยถ้าหากเพิ่มปริมาณสลากเนี่ยตรงนี้มันจะช่วยได้ไหม
ผมมองว่ามันเป็นทางออก ผมมองว่ามันเป็นทางออกที่เราจะสามารถแก้ไขปัญหาได้เลยนะสมมุติว่า ผมขายได้ ยี่สิบเล่มต่องวด ผมต้องซื้อได้ยี่สิบเล่มกับสำนักงานสลากถ้ายี่สิบเล่มผมซื้อได้ในราคา เจ็ดสิบจุดสี่ศูนย์ ผมจะไม่มีข้ออ้างแล้ว ผมจะต้องขายแปดสิบ เพราะฉะนั้นถ้าสำนักงานสลากบอกว่าใครอยากจะขายลอตเตอรี่ให้ ไปลงทะเบียนซะ ว่า อยากจะได้กี่เล่มขายให้หมดแต่ว่าไม่รับคืน ทีนี้มันจะแก้ปัญหาได้ครับ แต่ว่าเราก็ต้องไปดูกันอีกว่าถ้าสมมุติว่ารายใหญ่ๆ เขาลงมาทุ่มตลาด แล้วคนตัวเล็กตัวน้อยจะอยู่ได้ไหมอันนี้มันมีปัญหาตามมาที่เราต้องต้องไปศึกษาดูครับ
ช่วงนี้มีต้องดีลกับทางบอร์ดคือหมายความว่าเข้าไปแสดงความคิดเห็นหรืออะไรเงี้ยมีไหมคะ
มีวันที่สามสิบเอ็ดครับวันที่สามสิบเอ็ดเราได้ วันที่ยี่สิบแปดเราโดนตำรวจค้นเนาะผมก็ได้มีโอกาสคุยกับ ดอกเตอร์เสกสกลก็บอกว่าเรายินดีที่จะให้ข้อมูล ในการปราบลอตเตอรี่เกินราคาเขาก็เชิญเราไปวันที่สามสิบเอ็ด แต่ไม่ได้เชิญผมไปคนเดียวนะมีผมมีมังกรฟ้ามีนายกสมาคมคนพิการแล้วก็มีชมรมผู้ค้าลอตเตอรี่จังหวัดเลยสี่ฝ่ายที่ไปให้ข้อมูลครับมีการเข้าไปให้แล้วครับ
ก็คือเราก็เสนอตามที่
เสนอตามที่เราพบเห็นมาหนึ่งปีครับว่าอะไรมันเป็นทางออกเราจะแก้ไขปัญหาได้จริงๆครับ
คาดว่าหลังเลือกตั้งวิบากกรรมต่างๆจะจบไหมคะ
ขอให้จบฮะ ขอให้ผมไม่อยากผมไม่อยากให้จบแบบเดิมนะ คือเราแก้ปัญหาลอตเตอรี่กันมานานแล้วนะ เดือนสองเดือนแล้วมันก็กลับไปจุดเดิมผมไม่อยากให้จบอย่างนั้นผมอยากให้จบที่แปดสิบ ผมยังไม่รู้หรอกถ้าเกิดรัฐบาลเขาทำแปดสิบได้บริษัทผมอาจต้องปิดก็ได้แต่สุดท้ายแล้วผมอยากให้มันจบที่แปดสิบ นะครับก็ต้องไปดูว่าแปดสิบแล้วเราอยู่ได้ ด้วยผมอยากให้ออกผมอยากให้ออกในรูปนั้นเราอยู่ได้เจ้าของโควต้าอยู่ได้ ประชาชนได้ซื้อแปดสิบ รัฐบาลคุมราคาได้ผมอยากให้ออกแบบนั้นครับ
โดยส่วนตัวที่เห็นวิธีการแก้ไขปัญหาสลากมา หลายปีหลายปีต่อเนื่องแล้วก่อนที่จะมา ตังเนี่ยเอิ่มเราเห็นแล้วเราเชื่อไหมคะว่าการที่เขาจะออกเป๋าตัง ขายผ่านเป๋าตังเนี่ยมันจะช่วยคุมแปดสิบบาทได้เชื่อไหมคะ
อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้ครับผมไม่เชื่อว่ามันจะทำได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยถ้า อะไรก็ตามที่มันยากขึ้นอ่ะ มันต้องแพงขึ้น ถ้าเข้าถึงง่ายมันจะถูกลง เหมือนน้ำดื่มราคามันแข่งกันไม่ได้เพราะว่ามันเข้าถึงง่ายอ่ะใครก็ผลิตได้อย่างเงี้ยครับราคามันจะถูกลงเรื่อยๆเมื่อก่อนเราขวดละสิบบาทก็เหลือขวดละเจ็ดบาทขวดละห้าบาทครับ พอ ไอ้การขายผ่านเป๋าตังเนี่ยลูกค้าต้องเติมเงินต้องนู่นต้องนี่ต้องนั่นแล้วคนเขาไม่อยากเอาเข้าไปฝากพอเขาไม่อยากเอาเข้าไปฝากเขาก็ขายข้างนอกดีกว่าได้ได้เงินดีกว่า ครับผมมองว่ามันยังไม่ไม่ใช่ทางแก้ปัญหาที่ที่ดีนะครับ
ค่ะ
ทำได้ทุกเรื่องนะครับยกเว้นเรื่องเดียว <laughs> ขอน้ำที โอเค
แต่ละงวดค่าค่าบริหารจัดการในงวดละเท่าไหร่อะ
เดือนละสิบห้าล้านครับโดยประมาณรวมดอกเบี้ยด้วยคือคือจริงๆมันไปหนัก ตรงดอกเบี้ยเนี่ยประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะว่ามันใช้จำนวนเงินที่มันเยอะมากอ่ะ อย่างอย่างอย่างงวดนี้ผมขายไปห้าล้าน ห้าล้านหก ถ้าตีเจ็ดสิบ สี่ร้อยกว่าล้าน ผมไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกครับมันก็ต้องไปกู้มาครับ
จะขายแปดสิบบาทนี่กี่งวดคะ
หมายถึงจะขายไปอีกกี่งวด
ค่ะ
ถ้าต่ำกว่าแปดสิบเราก็สู้ที่แปดสิบครับ ต้องฝากหน่วยงานรัฐครับชี้ไปแล้วว่าคุณต้องไปจัดการตรงจุดไหนคุณก็ลงไปจัดการตรงจุดนั้นแล้วราคามันจะถูกจริงๆครับ จริงๆมันไม่ใช่หน้าที่เรานะ ที่เราต้องมาคุมราคาเนี่ย ครับ ไม่มีคำถามแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะไลฟ์สดออกรางวัลกันละ เดี๋ยวมีถ้าอยู่จะได้ข่าว รางวัลที่หนึ่ง เราอาจจะไม่ต้องไปแจกใครก็ได้แจกพี่นักข่าวตรงนี้แหละ โอเคนะครับผมงั้นผมขอจบแถลงข่าวแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ยาย เวลาที่มี
อันนี้จากที่ไหน ครับผมสักครู่ครับผมธนาคารป่ะครับ ครับผมฟังเพลินครับพอดีผมติดแถลงข่าวอยู่พอดีครับ ครับครับ
ค่ะค่ะ
ครับครับสวัสดีครับ ครับผม ศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด หก
ลูกเพจตอนนี้ได้ยินเสียงชัดเจนนะคะก็
ยังยังครับยังยัง
สำหรับการแถลงข่าวนะคะของพี่น็อตนะคะซี
ผมไม่มีดวงเรื่องหวยครับ ตั้งแต่
อี โอ กองสลากพลัสนะคะก็
ตั้งแต่ซื้อมานี่ถูกครั้งเดียว
ได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยในเบื้องต้นนะคะของการจัดแถลงข่าวในวันนี้ก็คือว่าสืบเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ค่ะทาง พี่น็อตเนี่ยนะคะแล้วก็ทางกองสลากพลัสนะคะได้ทราบว่ามีเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการบุกเข้าไปตรวจค้นที่ บริษัทนะคะที่เป็นแพลตฟอร์มออนไลน์นะคะ บริษัทหนึ่งนะคะซึ่งหลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่มีการบุกตรวจค้นนะคะก็มีรายงานนะคะออกมาว่าทางแพลตฟอร์มนี้แพลตฟอร์มออนไลน์เนี้ยค่ะมี ส่วนเกี่ยวข้องนะคะกับทางกองสลากพลัสนะคะซึ่งในส่วนนี้ค่ะทางพี่น็อตเนี่ยก็เลยมาแถลงข่าวนะคะเพื่อชี้แจงว่า ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆนะคะกับทางแพลตฟอร์มของกองสลากพลัสนะคะแล้วก็ จากการตรวจสอบนะคะของทีมงานนะคะของกองสลากพลัสเองเนี่ยก็พบว่า มีการให้ข่าวนะคะจากบุคคลบุคคลหนึ่งนะคะโดยมีการให้ข่าวว่าแพลตฟอร์ม Number One เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มที่เชื่อมไปถึงกองสลากพลัสนะคะโดย มีการระบุว่าถ้าหากว่ากดซื้อนะคะแล้วมันจะมีการเด้งไปที่หน้าแพลตฟอร์มของกองสลากพลัสเนี่ยค่ะซึ่งในส่วนนี้ทางพี่น็อตเนี่ยก็เลยออกมาแถลงข่าวยืนยันนะคะว่าเรื่องดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงนะคะไม่ได้มีส่วนใดที่เกี่ยวเนื่องกันหรือว่าเกี่ยวข้องกันเลยนะคะเพราะว่าจากการตรวจสอบเนี่ยก็ทราบว่ามีคนเนี่ยมีการส่งข่าวให้นะคะซึ่งในส่วนนี้พี่น็อตมองว่ามันอาจจะทำให้ทางกองสลากพลัสแล้วก็ตัวของพี่น็อตเองนะคะจะเข้าข่ายในการผิดพรบขายตรงนะคะทั้งที่ทางกองสลากพลัสเนี่ยไม่ได้มีสำนักงานที่อื่นนะคะหรือว่ามีเครือข่ายที่อื่นก็คือสำนักงานเนี่ยก็คืออยู่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะคะก็คือตึกลุมพินีนะคะอยู่ที่นี่ที่เดียวนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าข่าวเนี้ยมีหลายสื่อที่ ออกข่าวไปแล้วก็มีเนื้อหาที่บิดเบือนนะคะก็ทำให้ทางกองสลากพลัสแล้วก็ตัวของพี่น็อตเองเนี่ย เกิดความเสียหายนะคะก็ในส่วนนี้เนี่ยก็เลยอยากจะขอความร่วมมือนะคะให้มีการแก้ไขเนื้อหาที่มันบิดเบือนไปจากความเป็นจริงนะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะทางพี่น็อตเองเนี่ยก็ยังมีการพูดถึงเรื่องการที่ทางกองสลากพลัสเนี่ยออกมาขายลอตเตอรี่นะคะในแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ ใบละแปดสิบบาทนะคะก็ในส่วนนี้เนี่ยทางพี่น็อตเนี่ยก็บอกว่าการที่ตัวเองออกมาขายแปดสิบบาทเนี่ยก็ทำให้ได้รับการโจมตีจากหลายๆฝ่ายเช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าพี่น็อตก็ยังยืนยันว่าจะมีการขายแปดสิบบาทเนี่ยต่อไปนะคะเพราะว่าได้ให้คำมั่นสัญญากับทางผู้บริโภคเอาไว้แล้วว่าจะพยายามที่จะขายสลากนะคะให้ได้ในราคาแปดสิบบาทนะคะถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ยแล้วก็ทางกองสลากพลัสเองเนี่ยจะต้องขาดทุนก็ตามนะคะ แล้วก็นอกจากนี้ค่ะในใน ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าหากว่า ในก่อนหน้านี้นะคะแล้วก็เท่าที่ทราบมาเนี่ยก็คือมีการบุกตรวจค้นของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมคะในส่วนเนี้ย พี่น็อตเนี่ยก็มองว่ามันก็อาจจะเป็นเพราะว่าหลังจากที่ทางพี่น็อตเนี่ยมาขายสลากแปดสิบบาทมันก็อาจจะทำให้ แพลตฟอร์มออนไลน์อื่นๆในหลายๆเจ้านะคะเกิดความเขาเรียกว่าเสียประโยชน์นะคะในส่วนนี้ทางพี่น็อตก็เลยมองว่ามันอาจจะเป็นการ discredit นะคะจากเจ้าอื่นๆหรือเปล่านะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะทางพี่น็อตก็ยืนยันว่าจะยืนยันที่จะขายสลากกินแบ่งนะคะในราคาแปดสิบบาทต่อไปนะคะแม้ว่าจะต้องขาดทุนก็ตามค่ะ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากเนี้ยเดี๋ยวเราก็มาติดตามไลฟ์สดนะคะที่จะไลฟ์กันว่ารางวัลที่หนึ่งนะคะของกองสลากพลัสเนี่ยจะเป็นใครนะคะแล้วก็จะแตกกี่บาทเพราะว่าหลายงวดที่ผ่านมาเนี่ยรางวัลที่หนึ่งแตกที่กองสลากพลัสเนี่ยบ่อยมากๆเลยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาติดตามการไลฟ์สดรางวัลที่หนึ่งไปพร้อมๆกันนะคะก็อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆนะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ